มายแอนนัท
บึมบึมบึมเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ที่ไหนเนี่ยโอ้
เอ๊ะ
โอ้
เว้ได้ยินเสียงอะไรเนี่ย โอ้ ว้าวอะไรวะตัวอะไรวะแดงๆ
เอ๊ะเหมือนเห็นอะไรโผล่มาจากน้ำแวบๆคืออะไรอะ
ตัวอะไรเนี่ย ทึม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 
โผล่มาแล้วก็หายไปแล้วเออเออ
เอ๊ะบันนี่เอง
เฮ้ยตกใจหมดเลยคิดว่าเจอสัตว์ประหลาดอีกแล้วน่ะ
โอ้ตายแล้วสัตว์ประหลาดที่ไหนจะหล่อเท่าบันนี่ขนาดนี้ทุกคนดูสิชายเกิลว่าบันนี่เป็นสัตว์ปีศาจนะ
ไหนฉันขอดูหน้าเธอชัดๆหน่อยสิว่าหล่อแค่ไหน
เฮ้ ยิ้มแล้วเนี่ย ยิ้มแล้วเนี่ยเฮ้เฮ้ หล่อเปล่าหล่อไหม
หน้าเต็มจอเลยน่ะ
ฮะหล่อละสิธรรมดาที่ไหนล่ะโอเคอายุละดีสบายสบายอายุมันจะดัดไรแดดว่าเอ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 จัดไรแดด
<laughs> เฮ้ยเพลงนี้กำลังฮิตเลยหรือเปล่าน่ะฉันเหมือน
โอ้จริงๆเขาฮิตมานานแล้วชายเกิลแต่มันติดหูฉันนะนะมันเพิ่งมาติดในหูเราไม่ออกเลย
<laughs> เหมือนขี้หูหรือเปล่า
จัดไรแดด เออมันอาจจะเป็นขี้หูก็ได้นะชายเกิล
เออฉันก็ว่างั้นแหละ
อ่า
<laughs>
ไอ้ในช่วงนี้ช่วงนี้นี่บันนี่รู้สึกเราอยู่ใน map เขาวงกตกันบ่อยนั่นเนี่ย
นั่นสินะ
วิ่งจนแบบ ไม่เคยรอดสักครั้งเลยเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนว่าเราจะทำยังไงถึงจะชนะเขาวงกตได้ถ้าเราไม่เข้าใจว่าเราจะวิ่งแล้วเราไปถึงหอคอยแล้วมันยังไงต่อเหรอมันไม่ชนะตลอดเลยนะชายเกิลเราต้องทำยังไงเหรอ
นั่นน่ะสิเราก็ไปหอคอยกันมาหลายรอบแล้วนะแต่ว่าเราก็ไม่สามารถรอดออกไปจากเขาวงกตนี้ได้น่ะ
มัน ใช่ใช่ก็คือบันนี่ก็เลยงงว่าแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะชนะนะชายเกิล
หรือเราไปผิดมาตลอดนะบันนี่
ไม่รู้แฮะแล้วเราต้องไปทางไหนเหรอชายเกิลเออเออเออ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วบันนี่ว้ายฉัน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 
ว้า โดนถลกหนัง
ฉันฉันฉันเห็นมันไม่ทันได้บอกเธอนะฉันเลยรีบวิ่งมาก่อนโอ้ฉันรู้สึกว่าได้ได้ถึงความสั่นสะเทือนฉันว่ามันกำลังตามฉันมาแน่ๆเลยน่ะ อุ้ยฉันได้ยินเสียง
แต่ก็เธออยู่ไหน
ฉันฉันอยู่ในเขาวงกตแต่ว่าตอนนี้ฉันกำลังหลงแล้วฉันรู้แค่ว่ามันกำลังตามไล่ล่าฉันอยู่นะโอ้ฉันออก
เพราะมันตามเธอแต่ก็ระวัง
ฉัน ฉันออกมาข้างนอกแล้วฉันออกมานอกเขาวงกตเฮ้ยเฮ้ย้
โอ
เฮ้ยมันกระโดดมาหาฉัน
นี่มันเจ้าตัวถลกหนังนี่
ใช่ค่ะ
ว้า ย
มันน่ากลัวมากเลยนะมันแอบแฝงตัวอยู่ในเขาวงกตมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มันแอบรอเราอยู่แน่เลย
บันนี่ตอนนี้เรารู้แล้วนะว่าตัวที่อยู่ในเขาวงกตมันเป็นตัวถลกหนังน่ะ
เอ้าชายเกิล จริงด้วยแล้วเราจะทำยังไงดีอะคราวนี้อะ
นั่นน่ะสิเราต้องรักษาหนังของเราไว้ให้ดีที่สุดโดยเฉพาะหนังสีชมพูของเธอนะมันน่ารักมากเลยนะมันคงอยากได้มากเล่ยแหละ
ไม ฉันจะไม่ให้ขนของฉันไปเด็ดขาด นี่เลยบันนี่จะทำการสร้างบ้านเพื่อจะหนีเจ้าตัวถลกหนัง
เฮ้ยจริงด้วยถ้าเรามีอะไรครอบคลุมหรือป้องกันมันน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะอุ้ยบันนี่ดีเลยบ้านสูงแบบนี้น่ะ
เร็วชายเกิลมันเร็วเราหนีกันเขาวงกตเราก็ไม่ชนะงั้นเราก็ขึ้นบ้านเลยดีกว่าเพื่อจะไปคอยอยู่ข้างบน
โอเคเลยบันนี่ฉันกำลังไปฉันกำลังไปรีบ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 ขึ้นไปก่อนที่มันจะมา
โอ้ไม่รีบมันช้ามากเลยชายเกิลแล้วถ้าเกิดมันมามันมาจัดการเราโอ้มันวิ่งมาแล้วนั่นชายเกิล
โอ้
ว้าย
ยาย
มันจ้วงลิฟต์เราล่วงชายเกิลวิ่งแล้ว
ทำไมล่ะ เฮ้ย โอ้ยังไม่ทันได้ขึ้นบ้านเลยน่ะ ฉันก็ว่าฉันก็หนีลงน้ำดีกว่าฉันก็หนีลงน้ำโอ้
โอ้ไม่ โอ้ my god
หนีลงน้ำก็ไม่ทันนะฉันก็ว่าเราเกิดใหม่แล้วรีบปีนขึ้นบ้านเลยดีกว่า
ลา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  ลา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 
ลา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 บัดดี้เธอเห็นหรือเปล่ามันอยู่ข้างล่างนะมันกำลังงงอยู่ตรงริมน้ำ
วายยืนงงดงลินน้ำเอ๊ะ เจ้า Skin Stealer มันมาจัดการเราไม่ได้แล้วแหละบันนี่เชื่ออย่างนั้นโอ้โอ้มันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย มันมันกำลังวิ่งมามันกำลังวิ่งมาอุ้ยแผ่นไม้กระเด็นเลยโอ้โอ้แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้
โอ้ โอ้โอ้แผ่นไม้กระเด็น ใช่ใช่ใช่ทำอะไรไม่ได้หรอก
กึกกึกกึก เฮ้ย
ว้ายทำอะไรเราไม่ได้ชายเกิล
จริงด้วยจริงด้วยเออเออทำอะไรเราไม่ได้
เย่ในที่สุดเราก็รอดแล้ววิธีการเอาตัวรอดจากเขาวงกตก็คืออยู่บนบ้านสูงๆใช่ไหม
จริงด้วยนะบันนี่แต่ว่าเอิมฉันกำลังดูอยู่ว่าโอ้โอ้โอ้มัน
โอ้ โอ้โอ้ทำไมบ้านคลอน
มันมันเหมือนมันจะ ฉันรู้สึกว่ามัน
บ้านคลอน
มันฉลาดอยู่นะบันนี่มันพยายาม ที่จะ
โอ้โอ้บันนี่ล่วง
เตะ ใจบันนี่เธอระวัง
อ้า มันเตะบันนี่ล่วง
ฉันก็ ฉันก็หลบไปอยู่ตรงไหนดีล่ะไปอยู่ตรงที่สูงตรงนี้ดีกว่าไปอยู่ตรงที่สูงตรงนี้
โอ้ชายเกิลมันฉลาดมากเลยมันพยายามพังเสาบ้านไม้ของเธอน่ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้เอียงเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ในห้องกระจกฉันว่าฉันน่าจะยังปลอดภัยอยู่ถึงมันล้มลงฉันก็ยังยังอยู่ในห้องกระจ
ดูสิ
กโอ้
ดูสิมันเก่งมากเลยชายเกิลมันพังเสาทีละต้นทีละต้นทีละต้นจนเธอจะล่วงมาแน่นอนเลยฉันว่าห้าไม่รอดหรอกบันนี่ไม่รอดไปแล้วชายเกิลเธอก็ไม่รอดตามบันนี่แน่นอน
โอ้โอ้โอ้ บ้านบ้านกำลังเอีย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 งลงไปทุกที่
โอ้มันไปหาเธอแล้ว
โอ้ เฮ้ยไม่ไม่นะบันนี่เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ใช
โอ้ยมันหาเธอ่ไม่เจอมันยังหาเธอไม่เจอชายเกิล
โอ้ฉันหนีฉันหนี
ชายเกิลหนีเร็ว
ฉันหนีเข้าเขาวงกตแล้วแหละฉันหนีเข้าเขาวงกตแล้วฉันทำการหลอกล่อมันอย่างได้ผล
หนีเร็ว โอ้ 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 ดีมากชายเกิลโอ้มันวิ่งตามเธอไปแล้วฉันเห็นอยู่นะ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ฉันมาทางตันฉันมาทางตันเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้ฉันหลงทางตลอดเลยน่ะเฮ้ยสติไม่มีปัญญาไม่เกิดเอ๊ะอะไรนะสติจะเกิดแต่เกิดปัญหา
เกิดจะเกิดปัญหา
ตั้งสติแล้วรีบไปทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยการกดไลค์ให้ด้วยนะเฮ้ยบันนี่เธอยังเห็นมันอยู่หรือเปล่าน่ะ
ไม่เห็นแล้วชายเกิลเพราะมันยังไม่เกิด
โอ้บันนี่ฉันว่านะฉันอยู่ในเขาวงกตแบบนี้มันน่าจะหาฉันไม่เจอนะ
อุ้ยชายเกิลจริงด้วยแฮะงั้นเราก็หนีกันในเขาวงกตดีกว่าบันนี่จะเกิดแล้วนะ
มาเลยมาเลยมาเลยฉันกำลังวิ่งหนีอยู่และฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ตามฉันมาแล้วน่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนตอนนี้งั้นฉันวิ่งไปที่หอคอยก่อนเลยละกันไปเจอกันหน้าหอคอยนะ
ได้เลยบันนี่ฉันกำลังพยายามไปอยู่
ลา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 ว่ามันไม่เก่งเหรอมันไม่เก่งเหรอ มันหาเราไม่เจอเหรอทุกคนดูสิเราไม่ตายแล้ว โอ้ดีใจมากเลยในที่สุดเราก็เจอตัวที่ไม่เก่ง
ใช่ จริงด้วยมันอาจจะตามหาในเขาวงกตไม่เก่งนี่ขนาดมันมาอยู่ในเขาวงกตก่อนแล้วซะอีกนะ เฮ้ยตายแล้วโอ้โอ้โอ้พูดไม่ทันขาดคำมันมาดักหน้าชายเกิลซะงั้นแหละเกือบถึงหอคอยอยู่แล้วเชียว
ใช่ โอ้แต่ก็อยู่ไหนไม่รู้ โอ้บันนี่วิ่งก่อนบันนี่วิ่งเข้าหอคอยก่อนแต่บ้า
ฉันบอกแล้วเกือบถึงหอคอยอยู่แล้วเชียว
แง่ เอะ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 
อ่ามันยังคงติดอยู่ในขี้หูของเธออยู่ใช่ไหมเอ๊ะติดอยู่ในหูสิ
ว้าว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 จะสัตว์ได้แดด
ฮ่าฮ่าฮ่าบันนี่เรามีบ้านอยู่ใน หอคอยเขาวงกตแหละ
ใช่แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราต้องทำลายทางขึ้นก่อนเดี๋ยวมันขึ้นบ้านเราได้
จริงด้วยจริงด้วยเออนี่เลยพังไปให้หมดพังไปให้หมด
อืม ทำไม่หมด
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เฮ้คราวนี้มันก็ขึ้นไม่ได้
โอ้โอ้อ้าวแล้วบันนี่เธอจะขึ้นยังไงน่ะ
อันนี้ล่วง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บขอขอปีนก่อนโอ้ตายแล้วจะทันไหมเนี่ยมันจะมามันจะมาหรือยังชายเกิล
โอ
มาหรือ้ยัง
ตอนนี้ฉันยังไม่เห็นมันนะเอเอฉันกำลังสอดส่องสอดส่องดูอยู่น่ะทุกคนถ้าใครเห็นมันแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะฉันก็จะได้เตรียมตัวถูกนะ
พังพังพื้นก่อนนี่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 โอเคตรงนี้ด้วยนี่ นี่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 
โอ้โอ้บันนี่ฉันเห็นมันแล้วมันเข้าประตูไปแล้วมันเข้าประตูหอคอยมาแล้ว
นี่ ไหน ไหนไหน
ฉันว่ามันกำลังจะขึ้นมาฉันว่ามันใกล้จะถึงแล้วเพราะมันขึ้นมาแล้วน่ะ
เหรอโอ้ไม่ไม่มันนี่เห็นแล้วมันปีนกันแล้วมันมาแล้ว
เออเฮ้ยมันเออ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 แต่มันเรื่องเฮ้ยบันนี่แต่แต่
ว้ายโง่จัง
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ละความพยายามมันยังเข้ามาอีกเข้ามาอีกแล้วน่ะ
ไหนไหนไหนนี่ส่องดูดิ เดี๋ยวก็จะเห็นเปล่า
เออฉันไม่เห็นนะเธอบังฉันอยู่น่ะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
เออ มันอยู่ไหนหุย มันอยู่ข้างใต้นี้นะบันนี่เธอเห็นมันไหม
เฮ้ยแกก็พูดเบาๆสิเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ข้างบนนะ
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ชายก็เดินมาตรงนี้เร็ว
เฮ้ยมัน
มาตรงนี้ มานี่
มันรู้ตัวแล้วมันเฮ้ย เฮ้ยเสาเสาเอียงเสาเอียงเสาเอียง
เออมัน อ๋อมันทำเสาพัง
โอ้ไม่โอ้บันนี่
โอ้ไม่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 ทำไงดีชายเกิลวันนี้ตื่นเต้นมากเลย
ทำไงดีทำไงดี
โอ้ทำไงอะ
เงียบเงียบเงียบให้มากที่สุด
ว้ายล่วง
เออ เออ
ชายเกิลมันกระซวกเธอไปแล้วอ้าวบันนี่ก็โดนกระซวกด้วย
เอาตายแล้ว
โอ้มันเก่งมากเลยเราไม่รอดเฉยฮะ ที่รู้ๆมันมีสองตัวด้วยนะ
เฮ้ยสองตัวเลยเหรอ?